ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงหนังที่ผมเพิ่งได้ดูนะครับ ก็คือซีรีส์ของ David Beckham นะครับ เป็นเอ่อก็เรียกอะไรชีวประวัตินะครับของ David Beckham นะครับ เพิ่งได้ดูมาเมื่อกี้เองนะครับ เลยอยากจะมาพูดคุยกันนะครับ ว่าผมได้อะไรจากหนังเรื่องนี้บ้างนะครับ จากซีรีส์นี้นะ ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนว่าไม่มีการสปอยเนื้อหาอะไรเลยในหนังเรื่องนี้นะ แต่ว่าแค่จะพูดถึงว่าผมชื่นชอบเขายังไง แล้วในยุคนั้นผมรู้สึกกับเบคยังไงนะครับ เบคแฮมยังไงนะครับ เท้าความเลยนะครับ ผมพอเริ่มยังไม่เตะฟุตบอลไม่เป็นด้วยซ้ำนะครับ ในในยุคนั้นนะ ผมยังเตะบอลไม่เป็นเลยนะ David Beckham ก็ดังแล้วนะครับ ดังแล้วนะครับ เป็นเหมือนกับเพิ่งเพิ่งลงลงเล่นแล้วเป็นเป็นตัวจริงของแมนยู ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวจริงมานานแค่ไหนแล้วนะ เพราะว่าสิ่งที่ทำให้เรารู้เรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้ก็คือหนังสือพิมพ์กีฬานะครับ ก็จะอย่างที่เรารู้แล้วครับ Soccer นะครับ Star Soccer ถ้าผมถ้าผมจำผิดขออภัยนะในยุคนั้นนะ มันคือ Star Soccer ครับ นั่นคือความทรงจำเดียวที่ผมมีต่อเออสิ่งที่ผมเรียนรู้ได้จากจากข่าวนะครับ ก็คือหนังสือพิมพ์ Star Soccer นะครับ เบ็คแฮมก็ฉายขึ้นมานะครับ เป็นนักฟุตบอลหนุ่มหน้าตาดีนะครับหล่อเลยครับหล่อเลยครับ ฝีเท้าก็อย่างที่เห็นเลย เปิดบอลแม่นมากนะครับ ฟรีคิกสุดสุดสุดจริงๆนะครับ คือเอาง่ายๆครับ เวลาที่ที่เราได้ดูบอลตอนเด็กๆ ถ้าเราเชียร์แมนยูนะ เราจะรู้สึกเลยว่าลูกนี้มีลุ้น ส่วนทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เบคมายืนแล้วได้ฟรีคิกใกล้ขอบเขตโทษ คือลุ้นเหมือนกัน ลุ้นว่าจะเข้าหรือเปล่า เพราะว่าเสียว เพราะเบคเป็นคนที่ติยิงลูกฟรีคิกได้ได้ดีคนหนึ่งในโลกนี้เลยนะ ผมผมใช้คำว่าในโลกนี้ได้เลยนะ เขาเป็นเจ้าพ่อลูกนิ่งได้เลย นี่คือสิ่งที่ผมจดจำเกี่ยวกับเบคนะครับ ส่วนเรื่องราวส่วนตัวต่างๆเนี่ย น้อยมากครับ น้อยมากที่จะได้ได้รู้ว่าในในวันนั้นๆของเขาเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง เขาคิดยังไง มีแนวคิดในการใช้ชีวิตยังไง เรื่องราวต่างๆ เราไม่เคยรู้เรื่องเลยครับ แต่หนังเรื่องนี้มันก็จะพอจะดูแล้วเราจะได้อะไรแบบอย่างเงี้ย เหมือนกับเรารู้จักเขาเขามาอยู่แล้ว เรารู้ว่าเขาเป็นใครนู่นนี่นั่น แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าทัศนคติแนวคิด ความคิดความอ่านในการเกี่ยวกับฟุตบอลมันคืออะไรนะครับ แล้วก็อาจจะได้เข้าใจในในโลกของฟุตบอลจริงๆ หลังจากที่เราดูเสร็จแล้วนะ อย่างเช่นในห้องแต่งตัว หรือแม้กระทั่งความคิดเกี่ยวกับทัศนคติข่าวต่างๆ นู่นนี่นั่น คือมันมีครบจริงๆ ที่ทำให้เรารู้รายละเอียดของของอาชีพฟุตบอลมากขึ้นนะ ผมเลยรู้สึกว่า เฮ้ย เรื่องนี้น่าสนใจ แล้วก็อยากแชร์ออกไปจริง พอดูแล้วรู้สึกตัวเองก็รู้สึกว่า เออ ก็ ก็ชอบก็ชอบนะผมส่วนตัวผมชอบผมผมชอบซีรีส์เรื่องนี้แล้วผมก็รู้สึกว่า เราเหมือนกับได้เราได้ได้ย้อนกลับไปในวันที่ ในวันนั้นที่เราในตอนที่เราเป็นเด็กเราเรายังไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรแล้วแล้วแล้วซีรีส์เนี้ยมันมันเริ่มช่วยขยายนะครับ ช่วยขยายมุมมองของเราให้มันให้มันเข้าใจแล้วเชื่อมทุกอย่างเข้าได้เข้าหากันได้ว่าอ๋อณเวลานั้นน่ะเรา เราพลาดอะไรไปเราถึงไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรตอนนี้เรารู้สึกว่ามันเชื่อมกันได้นะครับก็จะบ่งบอกอะไรแบบนั้นได้แล้วก็กลับมาพูดถึงเบ็คแฮมนะครับ สิ่งที่เป็นความทรงจำของผมเองนะ นั่นคือลูกยิงครึ่งสนามของเขา นั่นเลยครับเขาแบบเฮ้ย เขายิงเข้าไปได้ยังไงนะครับครึ่งสนามจริงนะเพราะว่า มันอยู่เลยเส้นครึ่งสนามมานิดนึงอ่ะแล้วเขาก็ยิงนะครับ แล้วเขาก็ชูมือขึ้นเป็นเป็นมันเป็นภาพความทรงจำของผมที่ผมก็ชื่นชอบเขานะเขาเก่งนะครับเขาเท่นะครับเขาหล่อครบ ครบองค์ประกอบเลยนะครับเป็นนักฟุตบอลคนหนึ่งที่ผมว่าครบองค์ประกอบนะครับแล้วก็เรื่องราวต่อจากนั้นก็ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วนะครับจนเขาแต่งงานมีลูกมันก็ตามข่าวที่เราได้อ่านมาบ้างนะครับส่วนอะไรที่มันลึกกว่านั้นเราไม่มีผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะครับต้องบอกก่อนไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะครับแล้วก็พอได้ดูเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนดูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนของเบ็คแฮมเองก็ดีนะครับก็ยิ่งน่าจะสนุกไปไปกันใหญ่เลยแหละเออแล้วก็เหมาะกับ คนที่ชอบฟุตบอลนะผมว่าดูได้ ยังไงก็ต้องรู้จักเบ็คแฮมอยู่แล้วแต่ว่าผมว่าคนที่ชอบฟุตบอลนะก็ดูได้ครับ หรือแม้กระทั่ง เออน้องๆนะครับที่ไม่ทันไม่ทันเบ็คแฮมนะครับก็ดูได้เช่นกันนะก็จะได้อะไรหลายๆอย่างจากหนังเรื่องนี้ไป ผมว่าเป็นอย่างนั้นนะตามความรู้สึกผมนะอันนี้ตามความรู้สึกผมแล้วก็ ดูดูแล้วก็อินนะครับสนุกดีนะครับผมชอบนะตามความรู้สึกผมจริงนะผมชอบแล้วก็นักเตะในยุคนั้นถ้าเป็น ถ้าเป็นในยุคของเบคนะที่ผมรู้สึกว่าผมชอบ นักเตะ ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นสโมสรไหนๆนะหมายถึงว่านักเตะทั่วโลกอะไรเงี้ยในยุคนั้นก็จะมีหลายคนจริงๆถ้าผมพอนึกออกตอนนี้นะก็จะเป็นไรอันกิกครับก็อยู่แมนยูเหมือนกัน ผมชอบเขาจังหวะที่เขาลากเข้าไปยิงใส่อาร์เซนอลในฟุตบอล เอฟ เอ คัพ รอบไหนผมจำไม่ได้หรอกแต่ว่าลากเข้าไปคนเดียวเลยแล้วก็ยิงเสยคานเข้าไป นั่นก็คือความทรงจำอย่างหนึ่งหรือแม้กระทั่ง ความทรงจำของทิรี่องรีอย่างเงี้ยครับก็ชอบล็อบบี้ฟาวเลอร์ผมก็ชอบ คือคือเราจะมีความสุขแบบนี้ในการที่เราเห็นนักเตะเหล่านี้ที่เรารู้รู้สึกว่าเราเห็นเขามาตั้งแต่เด็กๆอ่ะมัน มันขยายบทความต่างๆของเขามันทำให้เรารู้เรื่องราวเขามากขึ้น อย่างสตีวี่จีผมก็ชอบนะแล้วก็กองหลังเนี่ยผมชอบ เอ่อแบ็คเนี่ยเหรอ ผมนึกไม่ออกนะตอนนี้แต่ผมรู้สึกว่าผมผมอยากรู้เรื่องราวของเลสลี่คิงนะครับ เป็นกองหลังของสเปอร์คนหนึ่งนะ ที่เขาที่เขาต้องเตะเตะนัดหนึ่งแล้วต้องหยุดเล่นไปอ่ะเพื่อเพื่อเหมือน เหมือนคงสภาพร่างกายให้มันพร้อมอ่ะเขาเป็นนักเตะที่บาดเจ็บจาก มีร่างคือเหมือนกับว่ามีร่างกายที่ไม่ไม่ได้เต็มร้อยอ่ะนะครับ ตามที่ผมรู้มาตอนเป็นเด็กนะ แค่นั้นเองนะครับ ส่วนตอนโตมาเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรกับเขาเลยนะครับ ก็ก็ดีนะ ผมมองว่าเราก็จะได้รู้อะไรเกี่ยวกับนักเตะเหล่านี้ในในตอนที่เรายังเป็นเด็กที่เรายังไม่มีข้อมูลอะไรเหมือนทุกทุกวันนี้นะครับ ก็ ซีรีส์นี้ผมก็แนะนำทุกคนนะครับว่าดูได้จริงๆ แล้วก็สนุกนะครับ ผม ตามความรู้สึกผมนะ แล้วก็ถ้าใครได้ดู ซีรีส์นี้แล้วของเบ็คแฮมแล้วนะครับ รู้สึกยังไงเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมทราบด้วยนะครับว่ารู้สึกเป็นยังไงสนุกกับมันไหมแล้วก็มีมุมมองอะไรเกี่ยวกับเขาบ้างนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ enjoy นะครับ